แนะนำบท อัศ-ซ็อฟ บทอัศ-ซ็อฟเป็นบทมาดานียะห์มี14 โองการ บทนี้กล่าวถึงเรื่องการต่อสู้การต่อต้านศัตรูของอัลลอฮ์การเสียสละในทางของพระองค์เพื่อเชิดชูศาสนาของพระองค์และเทิดทูนคำกล่าวของพระองค์ให้สูงส่ง ได้กล่าวถึงการค้าที่มีผลกำไรซึ่งจะนำมาซึ่งความสันติสุขให้แก่ผู้ศรัทธาทั้งในโลกนี้และโลกหน้า หลังจากได้กล่าวแซ่ซ้องสดุดีและสรรเสริญอัลลอฮ์แล้วบทนี้ได้กล่าวเตือนผู้ศรัทธาถึงการผิดสัญญา หลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงการต่อสู้กับศัตรูของอัลลอฮ์ด้วยความกล้าหาญและความทรหดของผู้ศรัทธาเพราะเขาต่อสู้เพื่อจุดมุ่งหมายอันสูงส่ง นั่นคือการเชิดชูดวงประทีปแห่งสัจธรรม และเทิดทูนคำกล่าวของอัลลอฮ์ให้สูงส่ง บทได้กล่าวถึงแนวทางของอัลลอฮ์ในการให้ความสนับสนุนศาสนาของพระองค์บรรดานบีของพระองค์และบรรดาคนรักของพระองค์พร้อมกับได้ยกอุทาหรณ์ถึงพวกมุชริกีนที่ต่อต้านศาสนาของพระองค์ดังเช่นผู้ที่ต้องการจะดับรัศมีของดวงอาทิตย์ด้วยปากอันสกปรกของเขา บทได้เรียกร้องเชิญชวนบรรดาผู้ศรัทธาไปสู่การค้าที่มีผลกำไร และสนับสนุนพวกเขาให้ต่อสู้ในทางของอัลลอฮ์ด้วยชีวิตและทรัพย์สินเพื่อที่จะได้มาซึ่งความสันติสุขอย่างถาวรพร้อมกับชัยชนะอย่างทันตาเห็นในโลกนี้ บทได้จบลงด้วยการเรียกร้องเชิญชวนผู้ศรัทธาให้สนับสนุนศาสนาของอัลลอฮ์ดังเช่นสาวกของนบีอีสาได้กระทำขณะที่ท่านได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาให้ช่วยเหลือ เหตุที่ชื่อบทนี้ว่าอัศ-ซ็อฟเพราะบทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องการต่อสู้ซึ่งก็ต้องมีการตั้งแถวจัดแถวจึงให้ชื่อว่าบทอัศ-ซ็อฟซึ่งแปลว่าแถวนั่นเอง
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
สิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินต่างแซ่ซ้องสดุดีแด่อัลลอฮ์และพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงปรีชาญาณ
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายทำไมพวกเจ้ากล้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ทำ
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
เป็นที่น่าเกลียดยิ่งณที่อัลลอฮ์การที่พวกเจ้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่ทำ
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا صفا كأنهم بنيان مرصوص.
แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่ต่อสู้ในทางของพระองค์เป็นแถวเดียวกันประหนึ่งพวกเขาเป็นอาคารที่ยึดติดกัน
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
และจงรำลึกถึงเมื่อมูซาได้กล่าวแก่กลุ่มชนของเขาว่า โอ้กลุ่มชนของฉัน ทำไมพวกเจ้าจึงทำร้ายฉัน และความจริงพวกเจ้ารู้แล้วไม่ใช่หรือว่าแท้จริงฉันเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์มาอย่างพวกเจ้า ดังนั้นเมื่อพวกเขาหันเหไปจากแนวทางที่เที่ยงตรงอัลลอฮ์ก็ทรงทำให้หัวใจของพวกเขาหันเหออกไป และอัลลอฮ์นั้นจะไม่ชี้ทางนำที่ถูกต้องให้แก่กลุ่มชนที่ฝ่าฝืน
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
และจงรำลึกถึงเมื่ออีซาบุตรของมารยัมได้กล่าวว่า โอ้วงวานอิสราเอลเอ๋ย แท้จริงฉันเป็นศาสนทูตจากอัลลอฮ์มายังพวกเจ้า เป็นผู้ที่ยืนยันถึงสิ่งที่มีอยู่ในเตารอตก่อนหน้าฉัน และเป็นผู้แจ้งข่าวดีถึงศาสนทูตท่านหนึ่ง ผู้จะมาภายหลังฉัน ชื่อของเขาคืออามัด ครั้นเมื่อเขาอามัดได้มายังพวกเขาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งแล้วพวกเขากลับกล่าวว่านี่คือมายากลอันชัดแจ้ง
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
และผู้ใดเล่าจะอาธรรมยิ่งไปกว่าผู้ที่กล่าวเท็จต่ออัลลอฮ์ด้วยปากของเขาขณะที่เขาถูกเชิญชวนสู่อิสลามและอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงชี้ทางนำที่ถูกต้องแก่กลุ่มชนผู้อาธรรม
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
พวกเขาปรารถนาที่จะดับรัศมีของอัลลอฮ์ด้วยปากของพวกเขา แต่อัลลอฮ์เป็นผู้ทำให้รัศมีของพระองค์สมบูรณ์แม้ว่าพวกปฏิเสธศรัทธาจะเกลียดชังก็ตาม
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
พระองค์คือผู้ทรงส่งศาสนาทูต ของพระองค์ด้วยการชี้ทางนำและศาสนาแห่งสัจธรรม เพื่อพระองค์จะทรงให้ศาสนาอิสลามอยู่เหนือศาสนาทั้งมวลถึงแม้ว่าพวกตั้งภาคีจะเกลียดชังก็ตาม
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายข้าจะแนะแนวทางให้พวกเจ้าเอาไหมถึงการค้าที่จะช่วยพวกเจ้าให้พ้นจากการลงโทษอันเจ็บปวด
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
นั่นคือพวกเจ้าต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ และต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์สินของพวกเจ้าและชีวิตของพวกเจ้านั่นเป็นการดียิ่งสำหรับพวกเจ้าหากพวกเจ้ารู้
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
พระองค์จะทรงอภัยความผิดให้แก่พวกเจ้าและจะทรงให้พวกเจ้าเข้าสวนสวรรค์อันหลากหลายซึ่งมีแม่น้ำหลายสายไหลอยู่เบื้องล่างและที่พำนักอันบรมสุขในสวนสวรรค์อันสถาพรนั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
และสิ่งอื่นๆอีกที่พวกเจ้ารักชอบมัน คือการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์และการพิชิตอันใกล้นี้ และจงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ศรัทธาเถิด
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงเป็นผู้ช่วยเหลือในหนทางของอัลลอฮ์ดังเช่นอีชาบุตรของมารยัมได้กล่าวแก่บรรดาสาวกว่าผู้ใดจะเป็นผู้ช่วยเหลือฉันไปยังอัลลอฮ์บ้าง บรรดาสาวกได้กล่าวว่าพวกเราเป็นผู้ช่วยเหลือในทางของอัลลอฮ์ ดังนั้นกลุ่มหนึ่งจากวงวานของอิสราเอลได้ศรัทธาและอีกกลุ่มหนึ่งได้ปฏิเสธศรัทธาแต่เราได้ช่วยเสริมกำลังแก่บรรดาผู้ศรัทธาให้เหนือกว่าศัตรูของพวกเขาและพวกเขาก็กลายเป็นผู้มีชัยชนะ